จองนี่นะราคา
วันนี้พามาชมตลาดนัดนะคะ ค่ะ ทุเรียนค่ะ
ถูก
นี่ค่ะ
เจ้าบ่ผิดกฎหรือ
ฮะ
ลอตเตอรี่
บอก
ยูทูบ สิ
ใบละร้อยสิบใบพุ่นหวะ
นี่ค่ะก็น้องอ๋อมแอม ตอนนี้เลิกทำ <laughs> อ๋อ ไอ้อะไร ไอ้อย่างก็เห็นอ๋อมแอมแยกข้าวหลาม เห็นทุเรียนแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง คุณละเห็นวะ คุณละเห็นว่ามีฮอตสตอ เห็นว่าสตอ เอ้า มาปิดของกันจังใด เห็นว่าพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตกคนหลายจ้ะ คนเยอะนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกคนเยอะค่ะ จะพาเดินเลาะนะคะ
สามสองสามสี่ดอก อร่อยหวาน ขอบคุณค่ะ
ลำไยค่ะ ลำไยบ้านปลอดสารพิษ
แม่กู
วันนี้วันพระนะคะ ดอกไม้
กูหูพี่วีอยู่ ทุกวันจะรู้ มึงเนี่ย
อันนี้ตั๊กแตนทอดนะคะ ปาตังก้า ดอกกระเจียวกินได้ค่ะ อันนี้ต่อเด้อพี่น้อง ปีหนึ่งต้องกินเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง หน่อไม้ค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ ผักบ้านๆค่ะ สาหร่ายน้ำจืด
ทำไหมจ้า
<laughs> สาหร่ายน้ำจืด
ครับ
กุ้งเต้นพี่น้อง กุ้งกุ้งโคโยตี้
ห้าสิบก็ได้แต่ว่าบ่ขอโหล อันนี้ก็ไปอ้อ
ยายปลาลูกคอกสิ
แมน จ้ายี่สิบบาท
ที่ปลาลูกคอกไหม
โอ้ยมึงปลาลูกคอกน้อย
ปลาลูกคอกพี่น้องปลาลูกคอก
แมนแมนเบิดเลยจ้าหมกอันนี้แหละ
ปลา
ปลาลูกคอก
จะพอจ้า
หมกปลาลูกคอกพี่น้องหมกปลาลูกคอก
แมน
หมกละยี่สิบบาท ยี่สิบ
สามถุงห้าสิบได้บ่ยาย
บ่ได้แม่จ้าฉันเฮ็ดหมกไงแม่มันยุบลงอยู่แม่น
นี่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 เป็นของงามๆจังซี่แหละสองโลสามโลนี่
อันนี้ อันนี้ปลานิล
ขึ้นแต่บ่ายสามอยู่ได้กับลม
ได้ยังเนาะขมุน นินจ้า
ย่างมาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดตะไคร้พี่น้อง
นี่หังว่าคอยไปหาจนได้เต็มกระตาผุดว่าคอยหอตะโง่มาเนี่ย
ไข่พี่น้อง มีแต่ดอกตุ่มๆอันนี้เห็ด
ร้อยเดียว
เห็ดหามพระแม่นบ่คะ
นั่นน่ะ
สั่งเบิ่งก่อนก็ได้ตัว
เฮ็ดร้อยเดียววันนี้เราแถมดอกนึงน่ะน่ะข้าวกระ
อันนี้จากบ้านเนี่ย
กระด้งตำขาข่อยยังวันเด้
มีรถไหน
เบิ่งแม่เบิ่งแม่
เบิ่งหลายๆเออ
อืมสองขีดร้อยยี่สิบ
พ่อแม่นดอกนึงเราแถมเด้เราว่าร้อยหนึ่ง เนาะ
ร้อยยี่สิบบาท
เอาไปบ้านนะเจ้าร้อยยี่สิบบาท
น้องขายหกสิบบาท
อันนั้นถุงเท่าไหร่เนี่ย
เจ้าก็ร้อยยี่สิบละ
เอามาสมา
เยี่ยมไม่กันหรอก
อ่ะ ร้อยกับร้อยยี่กับยี่
เราสิไปเตรียมแล้ว
เอาไปเลย
เห็ดตะไคร้พี่น้อง
เราได้งามอยู่ก็เจ้า
เห็ดตะไคร้
เจ้าก็มาลุ้นแล้วเนาะ
อันนี้ตรงนี้จะบาท
เพราะว่าเจ้า
อันนี้เห็ดรวม
โอ้ถุงห้าสิบบาท
แม่เอาจ้ะแม่ กูยังอยู่ผู้เดียวเราก็ซื้อเป็นร้อย
เอาได้ ได้ผมว่าได้หน่อยแล้ว
จากครู
หกสิบบาทเสียรถ หกสิบบาทตรงนู้น
ไปหยุดกันเพศโดนกูไม่รู้
เอาสั่งไม่รู้สันเดี๋ยวคนเอาเสียมาส่งดอกขีดหนึ่งบ่ โอ้ร้อยหนึ่งหมดเลยอ่ะ
กลับพี่น้องกลับ
กันได้พอกัน แค่นี้แหละจ้ะ อันนี้ก็สารไหนไม่มีไรเม็ดอันนั้นเม็ด
สตอ สตอ วันนี้วันพระนะคะ วันนี้วันพระ
อะไรคะลำไยค่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาทน้อยหน่ายี่สิบบาท
หา
สแกนน้ำกันเบิดก็ได้ค่ะ รวมกันเลยสแกน อ้อมสแกนมาล่ะตัวสแกน
ตัวใดออมแอม
ลงสแกนนี่เอาเงินตัวไหนเอา
สแกนนะ
ถ้วยละยี่สามถ้วยห้าสิบนะครับเด้อกุ้งเต้นกุ้งเต้น
สแกน
ออกมาไม่ไม่สดสดกุ้งเต้นกุ้งเต้นมาแล้ว ส่วนลำกระทอดกุ้งเต้นกุ้งทอด กุ้งสดสดกุ้งสดสด ถ้วยละยี่สามถ้วยห้าสิบ
โรตีสายไหม
กุ้งเต้นกุ้งเต้น อ่ากุ้งสดสดส่วนลำกระทะ
ไปฝั่งโน้นจ้ะ ไปดูของฝั่งโน้นนะคะ
แค่น้ำปลาใกล้จะหมดแล้วขายด่วนแล้ว กุ้งแช่น้ำปลารวมมิตรครับเลย
ค่ะ
อ่ากุ้งเต้นกุ้งเต้นมาแล้วกุ้งทอด
อะโวคาโด ค่ะ
เอารถจ้า
ยายมลจะกลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีจ้า กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย